ครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ วันนี้พาท่านมาชมนะครับ บรรยากาศ งานมนัสการองค์พระธาตุพนมนะครับผม อันดับแรกนะครับมาถึง บริเวณงานนะครับก็มา บูชาเอาดอกไม้นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนต่างๆนะครับผม ตาม กำลังศรัทธาของเรานะครับผม แล้วก็มาเวียนองค์พระธาตุ3รอบนะครับ
ให้ท่านได้ตั้งสติระวัง ทบทวนสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เพื่อเป็นความรู้ เป็นที่เข้าใจของลูกหลานที่เกิดใหม่ใหญ่ลง
รู้ไม่มากในใจตนและคนไม่ได้ความนินทา ไม่มีใครที่จะ ให้โยมคนติติงและก็นินทา เพราะว่าความเป็น แท้ที่จะภาวนาเนาะ ขอพระ อยู่เนาะก็เขียนคือนางสาว นิชภาเสนาบุตรนางบุปทุมมาเด็กหญิง มาวัดและหลายคนก็บรรจงนะฮะแต่งตัวสุภาพเรียบร้อย มีพิธีที่ไหน ของใช้ของมีค่าก็จะเอามาให้กันตอนไปวัด แล้วก็ภัตตาหาร ได้ส่ง พระสวด วัน
แล้วก็นำดอกไม้นะครับมาวางไว้ ตามที่ ท่านจัด ไว้นะครับข้างองค์พระธาตุนะครับผม
ในที่สุดนี้ก็ผู้ชายก็เป็นเหมือนคนมายาของผู้หญิงนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นพระธาตุแท้นะแท้ผู้หญิงโดยเอาดาวเพชร
เพราะว่า
ครับวันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับก็ได้ข้าวอินทรีย์โพนสวรรค์นะครับมา
ฝ่ายประชาสัมพันธ์มันจะได้อ่านได้ง่ายขึ้น ถ้าเขียนมาเป็น20 30 ท่านค่อนข้างที่จะลำบาก
ถวายนะครับ ที่งาน
เดาก็ไม่ออกไปทางไหนก็ติดเพราะฉะนั้น
มนัสการองค์พระธาตุพนมด้วยนะครับผม
ที่สูงเราก็
ได้การ
อย่าไปที่สูง
มาร่วมทำบุญร่วมทำกุศล
ครับมาเขียน
กับทางวัดพระธาตุพนม
ชื่อสกุลนะครับ
พี่น้องนะครับ
ติดไว้ที่
คณะท่านพระครูโกวิทธรรมพิมล
ผ้าห่มนะครับผ้าห่มที่จะเอาไป ห่มองค์พระธาตุพนมนะครับผม
รองเจ้าคณะอำเภอ
จำนวนเท่าไหร่นะไม่ได้บอกจำนวนเอาไว้ คุณนิกรโคตรมิตรพร้อมครอบครัว100 บาทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไป ให้ เจ้าบุญนายคุณขออุทิศส่วนบุญกุศลไปถึงเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญเจ้าคุณทั้งหลาย100 บาทขอบคุณอนุโมทนา ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคุณแม่จันทีมน นันนนมนนันพร้อมครอบครัว คุณแม่จันทีมนนันพร้อมครอบครัว ร่วมอนุโมทนา
ถ้าเราเขียน
100 บาทร่วมมาเป็นบุญกุศลข้าพระธาตุขอบคุณอนุโมทนา
ชื่อนะครับ สกุลเต็มนะครับท่านก็จะเลื่อนผ้าห่มนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ครอบครัว
เพื่อให้มีที่ว่างนะครับให้เราเขียน
พฤกษ์
ชื่อนะครับผม
สุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุข คุณพิเชษ คุณบุษบา
นะครับหลังจากนั้นเราก็มา
คุณ
บูชานะครับวัตถุมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญต่างๆนะครับก็ เริ่มให้เช่า บูชานะครับ ตั้งแต่ 20 บาทขึ้นไปนะครับผม นะครับถือว่าถูกมากนะครับ วัตถุมา เช่าบูชานะครับวัตถุมงคลนะครับ ไว้ประจำรถนะครับไปไว้ประจำรถประจำร้านประจำบ้านประจำครอบครัวประจำตัวก็ได้นะครับผม
เข้ามาร่วมทำบุญกับทางวัดที่ซุ้มประชาสัมพันธ์ของทำมาจากผ้าห่มองค์พระธาตุพนมค่ะ
บ้านนี่ อ๋อ
สามารถเข้ามารับชมนิทรรศการได้เลยนะคะสามารถเข้ามาร่วม
มาบูชาเอาผ้ายันนะครับที่ท่านห่ม
นี่นี่
ทำบุญได้นะคะ
องค์พระธาตุแล้วท่านก็เอามาทำ
ปัจจัยทั้งหลายนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานหยอดปัจจัยลงตู้นะคะ
ผ้ายันนะครับให้
แล้วก็เข้ามา
เราบูชานะครับผม
รับของที่ระลึกจากทางวัดพระธาตุพนมได้เลยค่ะ
อยู่พยันคักเด้ของแท้เด้นี่
เป็นผ้ายันนะคะ ที่ทำจากผ้าห่มองค์พระธาตุพนมค่ะแม่
ผ้ายันนะครับที่ห่มองค์พระธาตุจะอยู่ด้าน
ฝ่ายผูกแขนเอาเมื่อให้ลูกให้หลานเมื่อฝากได้นะคะ
ทางด้านถนนนะครับด้านทิศตะวันออกนะครับไปทาง
เอาเมื่อผูกแขนให้ลูกหลานได้เลยค่ะ
ลำแม่น้ำโขงนะครับผม
ปัจจัยนะคะ หยอดได้ตามกำลังศรัทธาค่ะ ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของทุกๆท่านนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานหยอดปัจจัยลงตู้แล้วก็เขามาลงน้ำเขียนชื่อเนาะจังหวัดที่มาเนาะค่ะ แล้วก็เขามารับของที่ระลึกจากทางวัดได้เลยนะคะ ด้านขวาของเรานะคะ สามารถย่างเข้าไปหาพระอาจารย์ค่ะ ให้พระอาจารย์ผูกคอต่อแขนนะคะพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลได้เลยเด้อ มาเด้อพ่อเด้อแม่เด้อมาสั่งบุญใหญ่น้ำกันบุญส่วนนี้บุญนี่นะคะเขาสิเอาไปซื้อที่ดินถวายวัดค่ะซื้อที่ดินถวายวัดเนาะ4 ไร่ 18 ล้านบาทนะคะเขียนชื่อลงนามนะคะ บอกจังหวัดที่มา บอกปัจจัยน้ำกะดีนะคะ แล้วก็เขามาให้พระอาจารย์นะคะผูกคอต่อแขนเนาะมาพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มาร่วมงานเนาะค่ะ หยิบได้เลยนะคะ เอาได้เอาผ้ายันนะคะเมื่อฝากลูกฝากหลานได้เลยย่างเขามาค่ะย่างเขามาให้พระอาจารย์ผู คอต่อแขนให้ได้เลยเด้อ สามารถเข้ามารับชมนิทรรศการได้นะคะ เป็นพระธาตุพนมจำลองเนาะ ย่างไปทางพุ่นเลยค่ะ ให้พระอาจารย์ผูกคอต่อแขนให้เลยเด้อ มารับของที่ระลึกนะคะ ขออนุโมทนาค่ะสาธุบุญกับคุณนิกร โคตรมิตรนะคะจากจังหวัดนครพนมค่ะอำเภอโพนสวรรค์นะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะท่านค่ะตั้งจิตบอกจังหวัดที่มานะคะ แล้วก็ขอมารับของที่ระลึกจากทางวัดได้เลยเด้อ มามื้อนี้เนาะวันวาเลนไทน์เนาะไผมาเป็นครูก็สามารถเข้ามาร่วมทำบุญได้เนาะค่ะ
ครับให้
บุญนะคะ
ครูบาอาจารย์นะครับผูกข้อต่อแขนให้นะครับผม
ได้ร่วมบุญสร้างเมรุนะคะก็จะเป็น1 ใน18 ล้านค่ะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล
เพื่อความสุขความเจริญของเรานะครับผม
อันนี้มาถึงฝั่งโขงนะครับผม เที่ยวชมวิวนะครับฝั่งโขงก่อนนะครับผม ครับถึงจุดชมวิวนะครับ ลำน้ำโขงนะครับ สวยงามมากเลยครับ มีเรือให้ นักท่องเที่ยวนะครับได้ ไปท่องเที่ยวด้วยนะครับผม โอ้สวยงามมากเลยครับวันนี้ นี่อากาศดีมากนะครับมีลมหนาวนิดหน่อยนะครับผม สุดยอดนะครับ ลำแม่น้ำโขงของนครพนมนะครับตรงบริเวณ ซุ้มประตูหน้าวัดนะครับ จาก หน้าวัดองค์พระธาตุนะครับเดินตรงมาก็จะมีจุดชมวิวนะครับผม ครับวันนี้มีลมนิดหน่อยนะครับ เห็นยอดองค์พระธาตุอยู่นะครับ มาถึง ริมน้ำพอดีนะครับผม ลงมาด้านล่างนะครับผม จะมี ศาลาอยู่นะครับ น่าจะเป็น ศาลาลอยน้ำนะครับ วันนี้ เราลงมาจากข้างบนนะครับผม
สวยงามมากนะครับผม
มาสร้างเสริมครอบพระธาตุองค์เดิมด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กตั้งแต่ชั้นที่ 3 ขึ้นไป และต่อยอดให้สูงขึ้นอีก 10 เมตร ฉัตรอีก 4 เมตร รวมเป็น 57 เมตร พุทธศักราช 2497 รัชกาลที่ 9 ได้ทำฉัตรใหม่ด้วยทองคำ และได้ทำพิธียกฉัตรขึ้นในปีนั้น ต่อมาวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2518 เวลา 19:30 น.ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 4 ค่ำเดือน 9 ปีเถาะ พระธาตุพนมได้ล้มพังทลายลงไปทางทิศตะวันออกทั้งองค์ ทำให้สิ่งก่อสร้างต่างๆใกล้เคียงเสียหาย เหตุเพราะเนื่องจากฐานเดิมชั้นที่ 1 เก่าแก่และผุพังมาก จึงไม่สามารถรองรับน้ำหนักส่วนบนได้ ประจวบกับระหว่างนั้นฝนตกพายุพัดแรงติดต่อกันมาหลายวัน จึงทำให้พระธาตุล้มลงในที่สุด
ประชาชนทั้งประเทศได้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ 14 ล้านกว่าบาท และรัฐบาลมอบให้อีก 5 ล้านบาท รวมเบ็ดเสร็จ 19 ล้านกว่าบาท เพื่อนำมาสร้างพระธาตุขึ้นใหม่ตามแบบเดิม เริ่มก่อสร้างพุทธศักราช 2519 สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2522 และได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์บำรุงรักษามาจนถึงปัจจุบัน แผนผังและรูปทรงมีกำแพงล้อมองค์พระธาตุ 4 ชั้น จากฐานถึงยอดพระธาตุได้แก่ ชั้นที่ 1 ประดิษฐานพระพุทธจักรพรรดิรัตนวรมุนีทรงเครื่องจักรพรรดิ ชั้นที่ 2 แผ่นศิลาจารึกพระปรมาภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพันปีหลวง ชั้นที่ 3 ภายในผนังด้านในเป็นที่บรรจุอุสำริดซึ่งมีพระอุรังคธาตุอยู่ภายใน ชั้นที่ 4 เป็นที่ประดิษฐานของพระมณฑปมียอดฉัตร 5 ชั้น ชั้นที่ 5 เป็นชั้นที่ว่างเปล่า ไม่มีลวดลายศิลปะอุปมาเหมือนนิพพานว่างเปล่าจากกิเลสตัณหา หากพวกเราพูดเร็วเกินไปก็ขออภัยด้วยนะคะ
ก็บริจาคร่วมกันได้ตรงนี้ บริจาคซื้อที่ถวายวัดพระธาตุพนมก็บริจาคได้ตรงนี้นะครับ มาเป็นบุญกุศลร่วมกันได้ จะบริจาคมากน้อยเท่าไหร่ทางวัดพระธาตุพนมก็ขอขอบคุณ กับทุกท่านทุกคนทุกสายบุญสายศรัทธาที่มาเป็นเท่ากามาเป็นลูกพระธาตุหลานพระธรรมร่วมกันมาบริจาคร่วมบุญกุศลร่วมกันวันนี้เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน
ครับท่านจะเอานำเงินนะครับไป ซื้อที่ดินนะครับ
ขอเดชพระพระธาตุพนมที่ศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านทุกคนทุกสายบุญที่มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันก็มีแต่ความสุขความเจริญเจริญยศเจริญลาภเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานห่างหายจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจะได้เกิดมีแก่ตัวท่านพร้อมครอบครัวก็มาเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน มารับของที่ระลึกจากทางวัดได้เด้อครับเข้ามาด้านในได้เด้อรับของที่ระลึกสกรเป็นผ้ายันที่ทำขึ้นมาจากข้อมือพระธาตุพนมแท้ๆนำกลับบ้านผูกข้อมือลูกหลานไว้แขนก็เป็นมงคลทุกท่านทุกคนที่เดินทางเข้ามาเป็นบุญกุศลร่วมกัน จะบริจาคมากน้อยเท่าใดทางวัดพระธาตุพนมก็ขอขอบคุณผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านทุกคนทุกสายบุญสายศรัทธาที่มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันอนุโมทนาบุญร่วมกันไว้ก็เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน คำว่าบุญคุณค่ามหาศาล แม้ให้ทานก็เป็นบุญที่คุณค่า การทำดีที่ได้ทำไปกลับมา รู้เถิดหนาเราต่างไปสร้างดี คำว่าบุญคุณงามและความดี ทำและมีความสุขคลายทุกเศร้า ความสุขใจในบุญค้ำจุนเราบุญนั้นเล่ามองไม่เห็นเป็นนามธรรมก็ขอบคุณกับทุกท่านทุกคนที่เดินทางเข้ามาแล้วมาเป็นบุญกุศลร่วมกันไว้บริจาคถวายสมทบทุนการสร้างพระธาตุพนมจำลองที่พุทธภพประเทศเอเชียก็บริจาคร่วมกันตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของทุกท่านทุกคนก็เป็นบุญกุศลร่วมกัน ขอเรียนหน้าพระธาตุพนม
นะครับ มาหยิบเอาเลยครับมาหยิบเอาเลยครับดอกไม้ทางวัดนี่นะครับที่เตรียมไปถาพ่อพี่น้องที่จะเข้าไปกราบไปไหว้สักการะบูชาองค์ธาตุพนมนะครับมาหยิบเอาเลยครับนะครับปัจจุปัจจัยพอน้องตู้แล้วแต่ศรัทธานะครับ
ครับก็ดู บรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับผม ครับงาน
มาหยิบได้นะครับเด้อ
นมัสการ องค์พระธาตุพนมนะครับก็
ผ่านไปผ่านมายังมีดอกไม้นะครับที่จะเข้าไปไหว้ไปกราบสักการะบูชาองค์ธาตุพนม
งานนะครับ ครับงานเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 9 นะครับวันที่ 9 ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 นะครับผม นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 14 นะครับที่เรามานี้ครับวันที่ 14 นะครับวันจันทร์ที่ 14 2565 นะครับที่เรามาเที่ยวงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับผม
มาภิกขเวปุญญาณังภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายพวกเธอ อย่าได้กลัวต่อบุญเลยเพราะคำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุขตอนนี้ก็มีนายจอมคุณยมอรไทยคำสนุกจากจังหวัดขอนแก่น ร่วมทำบุญด้วยเป็นเงิน100 บาทต่อมาก็มีแม่
ใบพัดหลุด <laughs> เครื่องบินตกเนาะ ใกล้ๆองค์พระธาตุไม่เป็นไรเนาะอ๋อจะไม่ธรรมดา น่าจะองค์พระธาตุพนม คุ้มครองมั้ง นี่รวมวัตถุมงคลวัดพระธาตุพนมนะครับ มากมายนะครับผม
จังหวัดยโสธร ร่วมบริจาคเสียค่าหัว
ครับเราก็มาดู
พระบรมธาตุเป็นจำนวนเงิน
พิพิธภัณฑ์นะครับ
100 บาทบริจาคเสียค่าหัว
อยู่ทางด้านบริเวณทิศตะวันตกนะครับขององค์พระธาตุพนมนะครับ
เชิญชมนะครับวัตถุโบราณฟรีนะครับ
พิพิธภัณฑ์นะครับมีวัตถุมงคลนะครับของเก่าแก่มากมายนะครับของโบราณนะครับผม ดูแล้วสวยงามมากนะครับ น่าทึ่งมากนะครับผม ครับก็มีทั้ง
ดูชั้นล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบน
ยอดพระธาตุองค์เดิมนะครับอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์นี้นะครับผม นะครับสามารถเข้ามาดูมาศึกษา ได้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่นะครับให้คำแนะนำอยู่นะครับผม
ตันสกุล ค่าโอกาสพระธาตุพนมมาเสียค่าหัว
ครับเราเที่ยวงาน นะครับเหน็ดเหนื่อยแล้วเราก็มาพัก
ประจำปี
นะครับกิน
2565 เป็นจำนวนเงินอีก200 บาท
สมุนไพรนะครับยาต้มสมุนไพรนะครับ
คุณสันติอินประเสริฐพร้อมครอบครัว กุลบุตรกุลทิพย์ต้อนรับสายฐานศรัทธา
ที่ข้างบริเวณ องค์พระธาตุนะครับอยู่ในบริเวณ
และในโอกาสนี้ก็มีคุณทองบานศรีลาลัย
องค์พระธาตุนะครับด้านทิศเหนือนะครับนี่
ทองบานศรีลาลัยพร้อมครอบครัว
ยาต้มสมุนไพรนะครับยาต้มสมุนไพรฟรีนะครับดื่มฟรีนะครับ
ค่าโอกาสพระธาตุพนม ได้มาถวายจิตได้มาถวายใจ บริจาค
ต้มให้ดื่มนะ
ทำบุญประจำปีเสียค่าหัวประจำปี
บำรุงร่างกายนะครับแก้เหน็ดเหนื่อยนะครับ
ให้ลูกๆหลานๆและย่างปี
ที่ พิพิธภัณฑ์นี้นะครับจะมีวัตถุ
2565 เป็นจำนวนเงินอีก
นะครับของเก่าแก่นะครับมากมายนะครับสมัย
200 บาท คุณสันติอินประเสริฐพร้อมครอบครัว
ล้านช้างนะครับสมัย
กุลบุตรกุลทิพย์ต้อนรับสายฐานศรัทธา
รัตนโกสินทร์นะครับมากมายนะครับเดี๋ยว ให้ท่านชมต่อนะครับที่
และในโอกาสนี้ก็มีคุณทองบานศรีลาลัย
EP 2 นะครับหรือว่าตอนที่2 นะครับก็คลิปจะไม่ยาวเกินไปนะครับ
ทองบานศรีลาลัยพร้อมครอบครัว ข้าโอกาสพระธาตุพนม
ให้ท่านดู บางตอนไปก่อนนะครับผม
ได้มาถวายจิตได้มาถวายใจ
นะครับฝากพี่น้องช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ
บริจาค ทำบุญประจำปีเสียค่าหัวประจำปี
ช่วยกดติดตามกด
ให้ลูกๆหลานๆและ
Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ